หลงรักยิ้มเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมแดเนียล เฟรเซอร์ครับ
สนับสนุนโดยอพท.
ทุกครั้งที่แดเนียลออกเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับมันทำให้แดเนียลสัมผัสถึงความน่ารักของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเชื้อชาติไหนก็ตามนะครับเหมือนอย่างครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่แดเนียลกลับมาที่จังหวัดชลบุรีอีกครั้งเขาบอกว่ามีชุมชนหนึ่งเป็นชุมชนของคนไทยเชื้อสายจีนที่ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับชุมชนนั้นคือชุมชน จากแง้ว อำเภอบางละมุงนะครับเห็นภาพนี้ไหมครับแดเนียลมาถึงแล้วแล้วมีการต้อนรับแดเนียลยังเป็นอบอุ่นมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นรถแบบโบราณที่เขาเรียกว่ารถลากทำไมถึงชุมชนนี้นะครับมีรถลากแบบนี้ด้วยครับ
ตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เขาเพิ่งเปิดมานะฮะก็เลยมีรถลากมาไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวมานั่งรถลากกันฮะ
ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กๆหรือตัวใหญ่ๆอาจจะ
ใช่ใช่
ลากได้เลย
ได้ครับ
ผมขอลองเป็นคนขับหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับลองมาแลกกันดูดีกว่านะฮะ
เป็นคนลาก โอเคสลับกันดีกว่าครับ
ครับ
โอเคเราก็ต้องใส่เชือกด้วยใช่ไหมครับ โอเค Oh my god ว้าว พูดเล่นผมพูดเล่นผู้โดยสารอยากไปเที่ยวที่ไหนครับ
ไปตลาดจีนโบราณช่างแง้ว
โอเคแล้วจะให้เงินเท่าไหร่ให้ผมนะครับ
ครับ เที่ยวละ50
สมัยก่อนคงมากกว่านี้นะ โอเคพร้อมไหม1 2 3ไปเลย มันหนักนิดหน่อย โอ้ได้แล้วโอเคได้แล้ว1 2 3โอ้ถ้าจะลงมันยากกว่าขึ้นใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ลงไม่ต้องเบรกอยู่เรื่อย
ก็ต้องแบบระวังแบบว้าว ว้าวแบบนี้โอ้ ว้าวผมประทับใจมากชุมชนก็สวยมากมีบ้านไม้ที่แบบเก่าแก่ลุงครับ
ครับ
ที่แรกที่เราจะไปทางไหนครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปศาลเจ้าแม่ทักทิมครับตรงไปเนี่ยเลยครับ
สถานที่แรกที่แดเนียลจะเข้าไปเที่ยวที่นี่ที่ชุมชนฉากแง้วคือศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับลุงก็บอกว่าถ้าแดเนียลอยากจะรู้เรื่องเพิ่มเติมเรื่องนี้ก็ต้องไปติดต่อกับคุณคิมเป็นคนที่มีความรู้เยอะแยะเลยเรื่องประวัติศาสตร์ชุมชนนะครับคุณคิมสวัสดีครับผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับศาลเจ้าจีนที่นี่ก็สวยมากๆเลย
สวัสดีค่ะ ใช่ ค่ะใช่ใช่ใช่
มีอยู่ที่ชุมชนนี้มากี่ปีแล้วครับ
จริงๆแล้วที่ชุมชนเนี่ยนะคะเราเรียกว่าอาม่านะเจ้าแม่ทับทิมของเราเนี่ยเราไหว้กันมาตั้งแต่ปี
อาม่า
2455 แล้วเวลาเรามีงานตรุษจีนศาสตร์จีนหรือว่าวันพระจีนอะไรเราก็ยังมาไหว้เจ้ากัน
ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แดเนียลเข้าไปที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมผมก็ต้องกราบไหว้เดี๋ยวผมจะขอกราบไหว้ก่อน
ค่ะ ได้ค่ะไหนๆมาแล้วก็ต้องไหว้ให้เป็นสิริมงคลนะคะ ทีนี้คนที่เขามาไหว้ที่เนี่ยส่วนใหญ่พอไหว้เสร็จจะเสี่ยงเซียมซี
แดเนียลขอลองทำ
แต่อธิษฐานจิตก่อนจะสอบถามอะไร
โอเคแล้วก็เขย่าต้องหลับตาด้วยใช่ไหมครับ
ก็ได้ก็จะหลับตาก็ได้ค่ะ
ได้แล้ว ผมได้เยอะด้วยแล้วถ้าออกมาเยอะแยะอย่างนี้ก็ต้องหลับตาแล้วก็เลือกอันหนึ่งใช่ไหมครับ
แล้ว ไม่ใช่ค่ะอย่างเงี้ยผิด
ถ้าออกมาหมดอะไรอย่างนี้ก็ต้องทำยังไง
ไม่ ได้ค่ะใช่ไม่ได้ใช่เราต้องเริ่มทำใหม่
ต้องเริ่มใหม่
มาแล้วค่ะได้แล้ว
ได้แล้ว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  หมายเลข24ไปเซียมสี่หมายเลข24เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องการสิ่งที่อยู่ในหัวใจสิ่งความหวังของเราเราคงได้สิ่งนั้นถ้าเรามีความอดทนมีความใจเย็นๆนะครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบก็ต้องค่อยๆทำช้าๆแล้วเราจะพบกับความสำเร็จของเรา แล้วพี่คิมครับทำไมถึงที่นี่มีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะขนาดนี้ด้วยอ๋อ
คนจีนเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่เนี่ยน่าจะหลังสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่าที่เนี่ยใกล้ฐานทัพเรือสัตหีบที่นั่นเขาจะมีกฎว่าในระยะรัศมีกี่กิโลเมตรเนี่ยห้ามมีคนเชื้อชาติอื่นสัญชาติอื่นไปอยู่ก็เลยทำให้คนแถบนั้นอะมาอยู่ทางเนี้ยเยอะก็ชักชวนกันมาก็มีคนจีนเข้ามาอยู่เยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่
ครับ ซึ่งเขาอพยพมาเรื่อยๆ
ที่นี่เขาก็อยู่กัน
โทษนะครับ
สบาย
อันนี้คือเป็นศาลเจ้าอีกที่หนึ่งเรื่องอันนี้คือเป็นอะไรครับเป็นอะไรขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นบ่อน้ำซึ่งเป็น
จะเข้าไปดู เป็นบ่อน้ำ
ใช่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้น้ำประปาหรืออะไรหรอกเขาก็จะใช้บ่อน้ำใช่ค่ะ
จริงเหรอ แล้วก็ น้ำสะอาดหรือเปล่าครับ
สะอาดมากค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวผมเดินเข้าไปได้ไหมครับถ้าผมขึ้นไม่ได้แล้วก็
<laughs>
พี่คิมก็ต้องช่วยผมหน่อยแล้วก็ทุกว้า โอ้ my god ลึกมาก
คุณแดเนียลคุณแดเนียลลงมาอยู่ก้นสระแล้วจมลงไปแล้วจมลงไปแล้ว
ลึกมาก เคียมมาช่วย มาช่วย ตะกล้องมาช่วยหน่อยลึกมากลึกมาก
แดเนียล แดเนียล แดเนียล
เอ้ามาถ่ายที่นี่ทำไมกันทุกคนจะเห็นว่ามันตื้นมาก
เล่นอะไรเนี่ย
ถอยถอยถอยหลังอย่าให้ทุกคนเห็นว่าผมลงในบ่อลึกๆแล้วก็มันเป็นเรื่องแบบฉุกเฉินอ๋อแดเนียลไปไหน
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อันนี้ใกล้ไปใกล้ไปถอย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 หลังจึงจะต้องว่าพระเดี๋ยว แล้วก็มีน้ำในปากคุณพอดี ทำไมพี่เข้มไม่ช่วยอะไรเลย มีแต่ปูนมีแต่ซีเมนต์เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีน้ำ
อ๋อที่นี่อันนี้เราเป็นบ่อน้ำจำลองค่ะไม่ใช่บ่อน้ำจริง
อ๋อ
อันนี้คือโรงหนังชากแง้วลามาเป็นโรงหนังประจำชุมชนเมื่อก่อนเนี่ยฉายจริงให้ความสำราญกับคนในหมู่บ้าน
ตอนนี้เขายังฉายหนังอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ฉายแล้วค่ะ
โอ้นี่คือเป็นโปสเตอร์หนังเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชอบมากเลยมันแบบแฟนตาซีแอคชั่น
อ่า
แล้วก็ดราม่าอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องไหนที่พี่คิมชอบเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
อ่า ถ้าดูมุมนี้ชอบเรื่องนี้
ครับ ที่เป็น
เพราะว่าคนเนี้ยเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาเป็นราชินีเพลงลูกทุ่งของประเทศไทยส่วนคุณแดนเนี่ยชอบเรื่องไหนคะ
อ้าว อ๋อ หนังที่ผมชอบอยากดูมากที่สุดคือเป็นหนังเรื่องนี้ครับมันจะฉายวันไหนครับ
อ๋อเนี่ยเหรอคะเร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้ถึงเมื่อไหร่ก็เร็วๆนี้ก็ไม่จะบอกว่าวันไหนมันจะออกเป็นวิดีโอยังครับ
<laughs> ไม่ปัจจุบันนี้ไม่รู้คนแสดงนี่อายุ70ยังไม่รู้นะ
อ้าว แต่เขาคงเยอะยังสวยมากเลย
เนี่ยค่ะมิตรชัยบัญชาพระเอกที่ดังที่สุดในประเทศไทย
พี่มิตร เหมือนจอห์นเวย์นของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ถึงปัจจุบันเนี่ยไปถามใครคนก็ยังรู้จักนะคะ
เท่มากเลยเท่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมเป็นยังไงครับ
โอ้โหหล่อประมาณมิตรชัยบัญชาเลยค่ะ
สนับสนุนโดย แตงโมทัวร์ เดอะไซน์โฮเทล
โอเค ตอนนี้แดเนียลกับพี่คิมยังอยู่ที่ชุมชนฉากเงาแต่พี่คิมบอกว่าเขาจะพาแดเนียลไปทำกิจกรรมแบบพิเศษพิเศษของชาวบ้านที่นี่
อันนี้เขาเรียกว่ากิจกรรมเรียงข้าวสาร คนที่เนี่ยนะคะเขาจะชอบเรียงข้าวสารเนี่ยเพื่อไหว้พระจันทร์ วันเนี้ยให้คุณไดเนียลเนี่ยทำกิจกรรมเรียงเมล็ดข้าวสารเป็นเลข 9 เพื่อรำลึกถึง
เราจะทำอะไร ในหลวงรัชกาลที่ 9
ในหลวงของเราใช่ค่ะ คือเราจะเรียงบริเวณไหนเราก็ทาบริเวณนั้นก่อนเริ่มเลย
ขั้นตอนละเอียดอ่อนมากๆเลยทีละเมล็ดเราจะวางทีละเมล็ดใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่จิ้มฟันก็ต้องแบบติดกาวไว้นิดหนึ่งใช่ไหมครับ
นิดนึงค่ะใช่ปลายๆ
ติดกาว ไว้นิดหนึ่งแล้วก็
ใช่ใช่
เอาตัวนี้ ถ้ามองแบบใกล้ๆอย่างนั้นตาจะงง
ถูกต้อง
เดี๋ยว งานนี้ต้องใช้สมาธิจริงๆนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งยิ่งทำยิ่งเพลินนะเราจะต้องจดจ่ออยู่กับงานแล้วเราก็ต้องมองว่าอ๋อช่องนี้นะมันยาวประมาณนี้เราจะใช้เม็ดต่อไปเราจะใช้เม็ดสั้นเม็ดยาวศิลปะทุกอย่างมันอยู่ที่การได้ฝึกฝนจริงๆมันไม่ยาก
ยัง การ ยาก
ยาก
confirm ศิลปะของผมนะครับ เรียงข้าวเป็น หมายเลข 9คิดยังไงครับคิม
ก็โอเคนะใช้ได้นะคะสำหรับมือใหม่
สำหรับผมมันสวยมากเพราะว่าหนึ่งมันหมายเลข 9ที่สวยงามมากครับ นอกจากกิจกรรมที่เราเรียงข้าวสารแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่เราเรียกว่าการเพ้นท์หน้ากากจีนใช่ไหมครับ
ถูกต้องหน้ากากจีน
โอ้
เราจะมีแบบอยู่33ใบหน้ามาจากเรื่องสามก๊กทั้งสิ้นเลยค่ะจะไปทำเป็นที่ทับกระดาษก็ได้ ถ้าอันไหนเล็กๆก็เป็นแมกเนตติดตู้เย็นก็ได้
อ๋อ เริ่มต้นยังไงครับ
งั้นอันนี้เราต้องเลือกหน้าที่เราอยากจะวาดก่อน
โอ้ เลือกจากอันนี้เหรอครับอันนี้เป็นตัวละครจากสามก๊ก
ใช่ เป็นตัวละครจากสามก๊ก
อันนั้นดูยาก แต่สิ่งที่ชอบคืออันนี้ดูง่ายมากผมรู้สึกว่าแดเนียลคงทำอย่างนี้เป็นมือใหม่นะ
<laughs> นี่อันนี้นี่อยากจะบอกคุณแดเนียลเลยว่าคนเลือกทำกันบ่อยมากที่สุด
ครับ โอ้ทำไมครับ
<laughs> เพราะมันง่าย
<laughs>
รูปพวกนี้เราต้องเริ่มที่ดวงตาก่อนวาดดวงตาทั้งสองข้างให้เท่ากันพอเราวาดดวงตาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาวาดอะไรที่มันเป็นอยู่กึ่งกลางเช่นปาก
ที่เป็น ปึ๊บ อย่างนี้จมูกโด่งๆแล้วโอเคเสร็จแล้ว
ต่อไปก็ลงสีค่ะ
หน้ากากสีแดงเป่าป้าเนานะเป่าป้าเนานะเริ่มต้นที่ไหนครับป้า
ยานสีแดงมันเป็นหน้ากากสีแดง
หน้ากาก
<laughs> อันนี้นี่เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งเราประยุกต์ขึ้นมาเพราะว่าทางอปท.เขาส่งเสริมให้ตลาดเราเป็นตลาดชุมชนในชุมชนมีอัตลักษณ์อะไรที่เป็นจุดเด่นเป็นวิถีชีวิตก็ให้นำเสนอมา
ครับ แล้ว นี่เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยเพราะว่ามันเกิดจากวัฒนธรรมท้องถิ่นวัฒนธรรมของชาวบ้านที่นี่นะครับมารักษาไว้แล้วก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้ามาลองทำแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ทำร่วมกับชาวบ้านด้วยแล้วผมคิดว่ามันโอเคผมประทับใจนะครับแล้วพี่ชิมคิดดูดีไหม
ดูดีดูดีค่ะแต่ว่าไม่ดูดีกว่า
อ้าวทำไม
ล้อเล่นสวยค่ะสวยสวยสวย
หลงรักยิ้มร่วมกับอปท.ขอเชิญคู่รักที่สนใจออกเดินทางท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตเมืองน่าน ทริปนี้แดเนียลเฟเซอร์จะพาทุกท่านไปหลงรักกับวิถีชุมชนของคนในเวียง และชุมชนบ่อสวกด้วยตัวเอง สัมผัสกับวัฒนธรรมเก่าแก่ที่น่าหลงใหล และอารยธรรมโบราณที่น่าสนใจ รวมถึงเรียนรู้วิถีชีวิตชาวเกษตร และร่วมทำกิจกรรมต่างๆกับชาวบ้านที่แสนน่ารัก คู่รักที่สนใจติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook หลงรักยิ้มนะครับ ทริปนี้ฟรีเหมือนเดิมนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย PEA เบลล่าวิลล่าคาบาน่า
โอเคผมยังเดินเล่นอยู่นะครับที่ชุมชนจากแง้วออกเสียงยากมากเลยโอ๊ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ยายแก่แล้วยังรู้จักเลย เดเนียน
ขอบคุณ Thank you กำลังจะบอกว่าบ้านสวยแต่เจ้าของบ้านก็สวยเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร
ถนนนี้ก็น่ารักดีนะครับเป็นคนออกมาขายของแล้วก็ตกแต่งบ้านสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ แล้วก็โอ้มีสาวๆมานั่งทำอะไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ทำอะไรกันอยู่ครับ
ทำกระดาษไหว้ค่ะ
ทำกระดาษไฟผมขอนั่งได้ไหมครับ
เชิญค่ะ
โอ้เข้ามาดูนะครับเข้ามาดูพี่ด้วยแล้วอันนี้เป็นอะไร
กระดาษไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษค่ะ
อะไรที่ง่ายที่สุดนะครับผมอยากลองทำเลยได้ไหมครับเรือนม
เรือทอง
อันนี้ง่าย
ขั้นตอนแรกคืออะไรครับ
นี่ค่ะ
ครับ
ขึ้นมาแผ่นหนึ่ง
ขึ้นมาแผ่นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะแล้วก็พับอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็พับเลยนะคะอย่างนี้ค่ะ พับกลับทีหนึ่ง
เอามุมหนึ่ง
ค่ะ
ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ครับคน
ค่ะอย่างนี้ค่ะ
ละด้าน
ค่ะหัน
อ๋อคนละด้านอย่างนี้โอเค
คนละด้านค่ะ
ซึ่งได้แล้ว
พลิกกลับ
ต่อไป สอดเข้าไป
ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายคือแบบแกะออก
ค่ะสุดท้ายค่ะ
โอ้โอ้โอ้ได้ ครับผมอ่าฮะโอ้โอ้โอ้ได้อีกครั้ง ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วว้าวว้าวว้าว <laughs> อยาก
แล้ว
ไปพับมา
เสร็จแล้วค่ะแกะได้เลยกลาง
ซึ่งอันนี้ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับเราจะเปิดเผยว่าฝีมือของเรา
โอ้เยี่ยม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 
ป้าสี่คนคิดยังไง
เยี่ยมเยี่ยม
ถ้าจะให้คะแนน1จาก1ถึง10จะให้เท่าไหร่
ให้10เลยค่ะ
สุดยอดเลย สิ่งที่เราทำแม้ว่าของแดเนียลอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับมันไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยีหรือไม่มีเครื่องจักรที่ทำนะครับอันนี้เกิดจากความคิดความตั้งใจจินตนาการจากแรงศรัทธาของคนที่ทำนะครับแต่ผลที่ออกมาจะเป็นผลที่ เทคโนโลยีสู้ไม่ได้นะครับ ทุกวันเสาร์นะครับเขาเปิดถนนคนเดิน ก็เปิด night market ที่นี่แล้วก็แดเนียลมาที่นี่มาทำรายการมาถ่ายรายการ วันเสาร์พอดีเลย Good planning Daniel แล้วจะกลับมาอีกนิดนึงเราจะลองดูกันว่า night market ที่นี่ถนนคนเดินกันมีอะไรบ้างครับ ขึ้นไปดูกันดีกว่า โอเคตอนนี้ถึงเวลาที่มืดๆแล้วนะครับแล้วก็ดูแม่โอ้ดูสิครับบรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับตอนนี้เขาเปิดไฟแล้วก็เปิดโคมไฟโคมแดงที่แบบสวยๆแล้วก็มีคนเดินทางมาเยอะที่จะชมบรรยากาศนะครับวันนี้ฝนตกนิดหน่อยนะครับอาจจะมีคนน้อยกว่าเดิมแต่ยังเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวไทยจีนจีนฝรั่งอะไรเยอะแยะอาจจะมีอะไรที่แบบน่าดูน่าชมน่ากิน หรืออาจจะมีคนน่ารักก็ได้ด้วย ไม่ถึงว่าน่านอกจากผมอาจจะมีคนน่ารักอ่ะไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างถนนคนเดิน สวัสดีครับ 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 แล้วอย่างนี้ด้วย สวัสดีครับเดี๋ยว นี่เป็นเสียงที่ขอเดี๋ยวมาเต้น เขามีคาราโอเกะข้างทางด้วย เอามาเต้นด้วยกัน เอามาเต้นด้วยกัน เอามาเต้นกัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว โอ้เขากลัวแล้ว <laughs> มาเต้นกันไหม มาเต้น มาเต้นกัน ผมอายมากเลยคุณเก่งมาก ผมเหนื่อย ขอโทษผมขออนุญาตขอบคุณครับโอ้เหนื่อยเลย ได้ยินไหมครับเดี๋ยวได้ยินเสียงมันแบบเสียงจีนๆก็มี จะมีการแสดงแล้วก็เริ่มโอ้เข้ามาดูกันเข้ามาดูกันโอ้แบบนี้โทษนะครับยุบยุบยุบ โอ้มีแบบการแสดงแบบจีนๆ โอ้สุดยอดเก่งมากๆเลยคุณเป็นครูเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้สวัสดีครับผมแดเนียลครับ
สวัสดีค่ะ
ขณะนี้ที่เป็นการแสดงแบบจีนเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เรียกว่าระบำจีนลำพัดค่ะแล้วเอาท่าของนาฏศิลป์ไทยใส่เข้าไปค่ะ
แล้วเขาแสดงกันแบบนี้มานานยังครับ
ค่ะ ก็ประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ
2 เดือน
ร่วมกับชุมชนมาแสดงที่ตลาดจีนค่ะ
โอ้ชอบมากเลย
แต่เนี่ยจะลองฝึกรำสักท่าสองท่าไหมคะ
โอ้แน่นอนนะครับซึ่งโอ้อันนี้สวยเกินไปสำหรับผมสวยเกินไปโอ้สองอันจากท่าหนึ่งท่าง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
สอนแดเนียล สวยมากค่ะ
สวยใช่
ย่ำเท้าค่ะ แล้วก็สะบัดพัดหมุนไปอีกฝั่งหนึ่ง ชูพัดขึ้นค่ะ ชูพัดขึ้น
แล้วก็แบบนั้น
แล้วก็สะบัดพัด
แล้วก็ต้องแบบผัดอันนี้คือรำการแสดงชื่ออะไรนะครับ
จีนรำพัดค่ะ
จีนรำพัดคุณครูรู้สึกยังไงครับว่ามีเด็กที่แบบอายุน้อยๆ14 15แล้วก็เขาเก่งขนาดนี้นะ
ก็รู้สึกว่า วัยรุ่นสมัยใหม่นะคะหลงไปกับสิ่งยั่วยวนที่มัน อาจจะตามอย่างอื่นไปมากเกินไปนาฏศิลป์ไทยมันน้อยแล้วที่จะมีคนรักษาค่ะแล้วก็เป็นจุดเล็กๆที่รักษาไว้ได้ก็ทำให้ดีที่สุดเป็นรากเหง้าของประเทศไทยค่ะ
โอ้คุณครูพูดสรุปแบบสวยงามมากเลย
ดูดีแล้วค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือขนมบ้าบิ่นจ้า
นมบะบินจ้าคืออะไรครับ
มันมี มะพร้าวแป้ง
ลองชิมได้ไหม
ร้อนมากนะคะบริฮอต
ครับ ไม่เป็นไร very hot ผมเป็นคนที่ very hot มากๆเลย แล้วก็
ร้อนนะคะอุ้ยร้อนมากร้อนมากร้อน
ร้อนมาก ขอพูดถูกนะครับร้อน ว้าว อันนี้คืออะไรครับ
เป็นขนมขี้หนูค่ะ
มีขี้หนูในขนม
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นชื่อขนมทรายนะคะ
อ๋อ ไม่เคยเห็นมาก่อนอันนี้มันแบบขนมโบราณโบราณหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่อะไรบ้างครับ
เป็นแป้งสดกับหัวกะทิ
แล้วก็ทำไมเป็นสีเขียวๆด้วย
ใส่ใบเตยค่ะ
แล้วก็ต้องกินกันยังไงครับกินแบบนี้
ก็บีบ
บีบก่อน
ใช่บีบ
เหรอบีบก่อน โอ้
เพื่อให้ค่ะ
ว่าให้มันติดกันโอ้
อ่า
สวย สวยมากแล้วก็ออกมาชิมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยว โอ้ อร่อย กวงเจี้ยงทอดคืออะไรครับ
คือขนมคนจีนค่ะขนมเจคนจีนของคนจีนค่ะ
ขนมของคนจีน ขนม ว้าว โอ้ มันอร่อยเคยกินไหมเคยกินไหมครับ กรอบ อร่อยมาก ปลาบันยาง เป็นขนมของคนจีนที่คนไทยพักอร่อยมาก แล้วก็เห็นว่าบางร้านที่เขาตกแต่งเหมือนแบบวินเทจมากๆเลยอย่างร้านนี้นะครับ
ไล่เหลียวไล่เหลียวหอเจี้ยไล่เหลียวไล่เหลียวแปลว่าอะไรรู้ไหมไล่เหลียวว่ามาเร็วมาเร็วบ้าจางอร่อยอร่อยหอเจี้ยแปลว่าอร่อย
ไม่รู้ อ๋อ ครับผมขอลองแล้วด้วยนะครับ
อาดา
ครับ
อันนี้อ่ะตึงนั่งอ่ะตึงนั่งอ่ะ
โอ้ หน้าตาไม่เหมือนคนจีนนะแต่จะลอง
บ้าจางไล่เหลียวไล่เหลียว
ป้าจางไล่เลียวไล่เลียวใช้ได้ก็เด็กๆเยอะมาเลยเข้ามา
หลงรักยิ้มไล่เหลียว
นอกจากของกินอร่อยๆที่นี่นะครับที่ถนนคนเดินก็มีการละเล่นกับเด็กๆที่นี่ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะแต่แน่นอนเราจะมีความสุขอันนี้เป็นเกมที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เหยียบลูกโป่งให้แตกครับ
เหยียบลูกโป่งนะครับพร้อมไหมเด็กๆ1 2 3เว้ย เว้ย เว้ยเว้ยเว้ย โอ้ตายแล้วตายแล้วแพ้แล้วครับแต่ ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับแล้วแดเนียลเป็นชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่ชุมชนบ้านชักเง้าในครั้งนี้นะครับ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเห็นที่ผมลองชิมที่ผมชมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับประเทศไทยนะครับถ้าเขารักษาเอาไว้แบบนี้แล้วก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวไทยเข้ามาอุดหนุนมาเรียนรู้สืบทอดวัฒนธรรมของดีของประเทศไทย จะอยู่กับเราตลอดไป อะไร ขนมละอองฟ้าชื่อเพราะชื่อสวยว่าคนขายก็สวยแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่มีขนมที่แบบน่าคุ้นๆนะครับอันนี้คือวาฟเฟิลหรือเปล่าครับ
ภาษาไทยจะเรียกรังผึ้ง
ลำซึ่งเท่าไหร่ครับ
ให้กินฟรีก็ได้
เดี๋ยวผมจะเอานี้ไปด้วย ครับโอเคขอบคุณมากครับเรากลับบ้านแล้วดี